ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC หลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ เช้านี้นะครับก็ได้มาติดตามกิจวัตรหลวงปู่นะครับเนาะ ในช่วงเช้าหลังจากเมื่อวานได้ไปทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ที่โรงเรียนบ้านกลึงนะครับเนาะ อำเภอโนนสูงนะครับ หลวงปู่มาจัดการก่อไฟ <laughs> ก่อไฟต้มผักต้ม <laughs> รอแม่ครัวครับ <laughs> ครับ แม่ครัวก็มาทำกับข้าวนะครับเนาะ ถวายภัตตาหารนะครับ ในช่วงเช้านะครับเนาะ
ใครเอาถุงพริกดิบตรงนี้ไปไว้ไหนเว้ย พริกที่ครัว เดี๋ยวดู นี่เราดอกแค เก็บมาไม่หวานนี่หลวงพ่อ ฮะ ไปหลวงพ่อ
เอาหลอกเลย บ่เห็น เขาบ่ได้ดู
โอ้ย ลูกพากันจอดรถเก็บกันเด้หลวงพ่อ เขาหัวหลอกนะกินเนี่ย
จอดรถเก็บเมื่อวาน
ไปอายใครดอกนะ เก็บกันเนี่ย
ก็เขาไม่เคยหวงดอก แม่เห็นยังไอ้เนี่ยน่ะ
ไปพริกนะ ยังเราไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูลำนี้เลย ลำนี้ก็ไม่เห็นนะปอด นี่ใช้อยู่ตู้ เอาหมกขัว โอ้ย ร้อนด้านเนาะ เนาะ ไปรถมา
วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่บ้านหนองพยอมนะครับ ตำบลหลุมเข้านะครับเนาะ ก็จะได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับผ้าป่า จัดงานนะครับ เกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ บ้านหนองพยอมนะครับเนาะ
แม่มันเอาไอ้ฟักทองไป สงสัยมันไปแกงแหละวันนี้ ให้มันแกงเถอะ วันนี้ต้มแต่ผัก มันต้องแกงมา
ครับ กิจนิมนต์เดือนนี้ กิจนิมนต์เดือนนี้ เดือนหน้า หลวงปู่
เห็นไหม
ก็จะมีหลายๆ งานนะครับเนาะ หลายๆ งานนะครับ ที่ได้กราบนิมนต์หลวงปู่ไว้นะครับเนาะ ครับ
ช่วงนี้ฝนมาบ่อยครับนี่พื้นที่ก็จะดูเปียกหน่อยๆนะครับเนาะพื้นที่ครับ
เห็นไหม หมาหมอน่ะ
ใกล้ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคมนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะจะเปิดวงแล้วนะครับ ก็อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับเนาะ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ รวบรวมศิลปินไว้มากมายนะครับ แดนเซอร์หางเครื่องนะครับ เพียบนะครับเนาะ
ยังว่าทำแล้วอ่ะ อ้าว ทำแล้วก็แกไม่ฉัน ก็บอกว่าเอาให้ตุ ทางนู้นเอาว่ะ
ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ 21 เนาะ 21 สิงหา 21 กันยาเนาะครับเนาะ เปิดวง 21 กันยาเปิดวง ครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับเนาะ คิวงานปี 2567 ทับ 2568 นะครับเนาะ
พ่อจะเอาไหน
วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธที่ 28 นะครับเนาะ มันเดือนหน้านะครับ วันที่ 15 กันยานะครับ ก็เป็นวันเกิดหลวงปู่สุข ยโสธโรนะครับ ครบรอบ 88 ปีนะครับ แล้วก็จะย่าง 89 ปีนะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ญาติโยมนะครับ มาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับเนาะ จัดงานกิจกรรมวันนั้นนะครับเนาะ ก็เรียนเชิญนะครับ สำหรับพ่อแม่ FC หล้าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ในวันที่ 15 กันยานะครับเนาะ ก็จะมีเจ้าภาพโรงทานหลายๆ ที่นะครับ ได้มาร่วมนะครับ
ก็ยังว่าแม่มันต้องแกงมันเอามาใส่ ของใส่นะ เอาอะไรมาแกง ของใส่แม่มันเอาไปวาน
สำหรับเมื่อวานนะครับ ก็มีดาราที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าที่โรงเรียนบ้านกลึงนะครับ ก็มีมิก ทองระย้านะครับ จากนักแสดงนะครับ ได้มาร่วมนะครับ ทอดผ้าป่าแล้วก็ให้หลวงปู่นะครับ ได้เป่าหัวนะครับ รดน้ำมนต์ให้นะครับ เมื่อวานนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะ ก็จะได้ติดตามกิจวัตรหลวงปู่นะครับเนาะ แล้วก็จะได้เริ่มติดตามนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดให้กำลังใจครับ สวัสดีครับ